ถอยชนกันหินไปแหละ
ครับ ตัดเสร็จก็เอาขึ้นรถนะท่อนใหญ่นะ อันนี้คืองานลำบากนะ
ด้วงซ้อมมันเลย
เจาะกินไม่ได้ก็เจาะไปเถอะทำไมกินได้อย่าไปเจาะเขา
พอปั่นจอบปั่นต้นมะพร้าวไปเลย
มีที่ไปขายยังอันนี้
คุยกันอยู่มันได้ถูก มันมี มันเป็นไม้แห้งเนาะ
เองจะเป็นไม้แห้ง
แล้วก็เป็นไม้รวมปุ่มปั๊มมันจะได้ไหม
อ่า
ไม้มันออกแห้งไงครับเนี่ย
อ่า
เขาให้ผ่าจะผ่าไงเพราะว่ามันไปเป็นไม้มันไม้เนื้อไม้เนี่ยมันทำไม้ปอนไม่ได้ เราเลยไปอย่างนี้แหละ
เออ
<laughs> เลื่อยเดี๋ยวเลื่อยไม่ไหว
ทำฟืน ทำฟืน
ครับ เลื่อยไม่ไหว
อ่า ตีลังกาขึ้นไป
ใกล้เกิน
อ่ะ วืบ
เสร็จตัว30 โลกัน ท่อน ตกมือ อย่างนี้เขาเอาไหม
ลูกหัวนี่เป็นไร
มันเป็นงาม
กิ้งไปเลยไหมหรือยกตั้งทิ้งลงไปด้วย
กิ้งไปนู่นดีกว่า กิ้งได้ไหม
กิ้งขึ้นหินไหวไหมล่ะ
ยกไปหาพี่โต้งกันนะยกไปหาพี่โต้ง
หนึ่งสอง
เออ นี่แหละความ จะลำบากตรงนี้
นี่มันไหลมาฝั่งนึง ตั้ง
มันมีขาเดียว มันมีขามันมีมุมเดียวเนี่ย
พลิกมา หนึ่งสองสาม ติดกระบะ
เอาเรื่อง
สองอันใหญ่เสร็จแล้วนะเหลืออันเล็ก
สองท่อนได้จักตันหนึ่งใครแน่เว้ย
โอ้พี่นกยกตัวปิวลงไปด้วย
เออ
เหมือนว่าจะช่วยยกตั้ง
นี่
หนักเว้ย
เออ ด้วย ฉีกเกี้ยม
พี่ไม่อยากได้รุ่นๆมายัดตรงนี้ก่อน
รุ่น
นั่นแหละ
เนี่ย
ครับ
แล้ว
หนึ่งโอ้โห คนเดียวด้วยทีนี้อ่ะ
ใจ
เดี๋ยว
อ่ะ
ยกสองคนเถอะ
<laughs>
เสียหลังนะพี่ ถึงขั้นโอ้ยเลยนะ ถ้ามันเบียดมา
อันนี้เราไม่ต้องยกร้อยได้เราใส่เอา
อ่ะอีกสอง
มันเหนื่อยเลย ผมจะเกียร์ไปทิ้ง
<laughs> ไปเนี่ย
ได้ไหม
เอาอันใหญ่ๆขึ้นก่อนลูก
ครับใหญ่จัง
ต้องเอา อันใหญ่เลย ทำไม มันไม่ได้ มันเรียงไม่ได้
เดี๋ยวจะไม่หมดอีก
เพราะไม้มันเป็นกลุ่มเปล่า มันก็ไม่ได้นักมากแล้วไม้เนี่ยมันมอดมันเจาะเอ้ยเลาะให้แมงมันเจาะ
เออ
อันนู้นเดี๋ยวนักไอ้ตัวหนูกระจงอ่ะโอ้โหอยังงั้นน่ะ
อันนั้นนักตึ้งเลยแหละ
อย่างดีเลย
ล่างเลยพี่
อีกอันสองอันนะฮะ โอ้เต็มรถแล้วนี่
ไม่ได้ไปสองคันนะ
ย้ายจ้าขึ้นบนเลย
ไม่มีเหรอพี่
เราถอยไปเอาหนึ่งก่อนไหม
หมดเลยคันเดียว
เราไปกิ้งเอาหนึ่งก่อนไหม
ติดครับ